ยายสิอันไปอัน
เอารถจอดไปพุ่นก็ได้ดอก
ยายขี่มอไซค์ไปฝุ่นดอกยายอันนั้น มึงเอาอัน
ไปไหน โอ้
ครับ ครับ
แซ่บครับปันอยู่วะ
ซอยใส่ข้าวสาก
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบกับทีมงานสามพันคือเก่าครับผมแมนว่าพันอยู่วันนี้
สวัสดีครับ งั้นครับ
นี่ครับผม วันนี้เข้ามาเห็นยังครับ
วันนี้ก็มาฉลอง1000ซับของช่องสามพรานครับ
นี่แล้วครับผมสามพันของเฮากับฮอด พันซับแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ก็ เป็นหมูครับ
นี่ครับนี่
นี่ครับผมเดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับผม นี่ครับ
แกร่อนหน่อยเสีย
นี่อันนี้เฮ้าหนึ่งไว้แล้วครับผมนี่ มันฮ้อนเลยครับ สุดยอดครับผม อันนั้นคือเครื่องในครับอันนี้คือเนื้อสดครับนี่ ครับเนื้อสดประมาณเกือบ10 โลครับพี่น้องสั่งมา นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยว ให้พันอยู่ซอยกินโซ่ครับจัก 3-4 คำ
โอ้
เดี๋ยวส่วนอันนี้เสียดนี่ยังกะรอติดตามมึงครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
อันนั้นกะ เอาสิมีแนวเฮ็ดอีกอยู่ครับเดี๋ยวให้พันอยู่กินโซ่ก่อนครับ
คือบ่บอกคนมากินกับปูนี่
นี่
ซอยใส่ข้าวสาก
เฮ็ดหยังห่อเขา
นี่ครับพี่น้องมาส่งเจียวครับผมใส่พริกครับพันอยู่ นี่เลย เปิดกระปุกบ่ได้เนาะ สองซ้อนครับ โอเค ต่อไปกับผงนัวครับผม
บอกยังไง
บอกเขาไปได้
ผงนัวครับนี่ใส่ไปเลยครับเพิ่งซ้อนใส่ไรเสียบไร
เอาละครับท่านผู้ชม
ใส่ครับบักนาวครับผม
บอกได้แล้วนี่บอกได้แล้ว
บักนาวครับ
ขาเดียวของเรานะครับ เราได้แล้วช่วงนี้ได้แล้ว
โอเคต่อไปกับน้ำซุปครับผม
น้ำซุปก็ยัง
เป็นน้ำต้มเนื้อนี่ครับ
น้องปอไปซื้อกาแฟมาให้ดู
เดี๋ยวสู้กันนี่ครับผมโอเคครับ
เอ
ลงไปจะเครื่องแก้วครับ
๊
เนี่ย
เอามาสิ
พอครับ น้ำปลาเขาเลยครับ น้ำปลาครับพันอยู่
แป๊บแป๊บ
แป๊บนึงครับรอน้ำปลาอยู่ เอาเมียงครับเมียง เมียงไรครับผมฝนเพิ่งตกแล้วครับ นี่ครับสอนเลยครับสอนเลย โอเคพอนี่ครับพี่น้อง โอเคครับผม
เรียนล้วน
เดี๋ยวพันอยู่ไป เอามาจากสองตอนมึงมาซิมมึง
4 6 8 10
มีบานาน่าด้วย
มันมานานน่านะ
นี่ครับ
บานาน่าจิ๋ว
นี่ครับ เอากินเนอะ
มัน10 บาทแม่นบ่
10 บาท
โอ้กินก็กินเร็วพูด เอากินไหมกินไหม
เอา
โอ้หมอยกินโซ่เดี๋ยวบ่
ไอ้ซ่าก็จะกินบักม่วงโซ่
กินม่วง
ให้ก่อนครับ
อ๋อ
บวกเงิน2 บาท
ก็บอก
นะครับ
เงินแบ่งปกติเลย
เอาเงินบาทไปเลย
เป็นไงครับพันดิว
เนี่ยครับ
มันก็เงินบาทแบบเงินแบ่งไปตึ๊
เสียบครับโอเคครับ เอ้ย ชิมมันนี้บันที่นี่
มีรถจันทร์แต่จักรยานของเห็นแล้ว กาแฟ20 บาท
เอาเดี๋ยวครับไงพันดิวถือกล่องครับผม นี่ครับเนียนๆเลยครับผมนี่สุดยอดครับ
เดี๋ยวมาที่เหนือโทรบอกกูก่อนเลย
สุดยอด
นี่
แซ่บแซ่บ สุดยอดครับสุดยอด
ใส่ตู้ไว้
โอเคครับ
มันเป็นโรคตายที่สื่อมาขา
เห็น ซื้อแล้วเห็น
เพราะว่าอาทิตย์นั้นมันก็พากันซื้อสดเด้
ใส่ครับใส่
ซื้อมาขา
เอาสบู่แล้วมาพ่อ
ถูกต้องแล้ว
ก็เห็นจ้า
พ่อจะไม่สียางจับยางสีมันไม่ได้
เอาใส่รถคนไทยออกไปปี
เนี่ย
มันไม่ใช่
ก็บ่ฮู้ว่ามึงสั่งนำเขาคนไทยก็ไปทำกัน ก็ฮู้แต่ว่า
บ่ขันสั่งเนื้อก็คือสั่งงัวกับ เด็กหน้านี่แหละสั่งกับเราเราก็
ยายสิอันไปอัน
เอารถจอดไว้คุณก็ได้ดอก
ยายขี่มอไซค์ไปฝุ่นดอกยายอันนั้น มึงเอาอัน
ไปไหน
จาดเอานั่นใส่อันรถไป
นี่ครับพี่น้อง
ต้องตำบักพริกดิบนี่จำ
ของชอบเลย
เจียวเฮายังบ่ครบ
มันบ่ตั้งหมดที
อันนี้แล้วครับใส่ไปครับพันอยู่ใส่ข้าวคั่ว
นี่หมดยาวมันปลูกอยู่
นี่หน่อยครับผมโอเคโอเค ละ
ไปเพิ่นหาเห็ดเขาพอกับคุณกตา
ใส่ผักบ้างครับนี่ครับผัก เฮา พันอยู่ซอยตอนบักย่างนี่นะครับผัก
นี่ครับยังแซ่บ
เดี๋ยวเผาใส่เบิร์ดด้วยครับพันอยู่
แต่เบิดมันจะได้กิน
ว่า
โอเคครับผมชิมมึงชิมมึง
บักหน้าอีกเปียงนึง
เอาไปหน้าบ้า
แม่นบ่เอา
นี่
พันอยู่ครับซอยซอย ใส่บังเงา อ๋อนี่ครับ โอ้มีดยางเขาเลยพันอยู่ว่ะ
โอ้ย
บุญเส้นก็มีตัวกูซื้อมาไว้ได้สามคือบ่ย่ำ
เอาหยิบ โอเคครับ
พูดถึงก็ย่ำเลย
คนครับคนคนคน
บักแม่มันน่ะนอนเผากะละมังหมูอยู่ เอาหมอก็เอาข้างไก่ไว้ยังพ่อว่า
รู้ตัวเลย
ไปบันซิมเบิ้งบัน
หมูห่างคือหมูคำจะไปกินย่ำไหนไปเฮ็ดย่ำไหน
เอาละ
ให้ผมรู้เต็ม
เห็นแล้ว ชิมเบิ้งพันอยู่
เอาอะไร
ครับเดี๋ยวให้พันอยู่ชิมเบิ้ง
หยอดน้ำตาลหน่อยนึง
โอ้
แซ่บครับ
แซ่บครับพันอยู่วะแซ่บอย่างเดียว
เสียบ่กูกินให้
นี่ครับให้ยายชิมเบิ้ง
เออแซ่บกว่าเก่าอยู่
แซ่บกูเก่าอยู่ครับยายว่า ไป
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ครับ
แต่ให้ผู้ซอยชิมมันแม่ล่ะมันแสบบ่ ผู้ซอยมันกิน
นี่ผู้ซอยนี่ดิ
แสบบ่
ผู้ซอยชิมเอาชิมเอาเลย
ใช่แซ่บอยู่วะ
ที่บางคนมองดู
บางหมี่ก็บ่ได้สุก
อันซอยตอนหน่อยโพด
จำละ
สุดยอดครับ สุดยอดครับบ้านอยู่วะ
ลองชิมบ้าง
กูว่ามันซอยตอน
หานกตุ่ม
นี่ครับพี่น้อง ไปครับ นี่เจียวห่อ ไปลุยเลยครับวันนี้
โอเคจบเพียงมันนี่เดี๋ยวก่อน
เอาละครับท่านผู้ชม
นี่ครับใส่ครับใส่
ตามมา
กินแข่งกัน กินแข่งกัน
ใส่ครับผม
แก้วบ่เฮ็ดสวยมันสะอาด
เน้นครับเน้น
เออบ่เป็นผ้านะหำหน้าก้อยเป็นผ้าอย่างแซ่บ
ผมโทรไปหาเด็กหน่อยช่วยว่ามีบอกพี่กาบอว่า
ผมว่าเออซื้อสินเขาไปมากินหน่อยๆมั้ง
ครับใส่เน้นๆครับรอบนี้ ใส่เน้นๆ
ก็หน่อยกินน้ำมันเป็นมันหน่อย
ไอ้นี่เหมือนมันมึงจริง
ฉันเอาหนังๆมาทุกซอยกินในตู้
ก็มันนี่จับทุกคน
โอ้ยมันกินบ่ได้ดอกมันใหญ่แห้ง กูหยำบ่ขาดเอาบางๆ
หนูกินไม่ได้หนูกินแล้วหนูขี้แตกนะ นี่กระซ้อยนี่ลองไปทอดเดืองๆอยู่
ร่างกรอบ
ปีนี้ไปกินเขาอีตาดอกปีได้บอกแล้วก็คือ ภูมิกับเราเขาจะมาตรวจสอบโรงพัก
เรื่อง
เนี่ย
เอาคำเขาคุยกินในดอกเนาะ
เอาผักซี่ห้อย
บักลินฟ้าครับผม บักลินฟ้า
ปลากลางที่กลาง
สุดยอดนะครับเนี่ยเดี๋ยวกินให้เบิ่งครับผม
อ้าว
กินบักยางใส่
เอาพัดเดี๋ยวชิมมึง
ปลาอยู่ที่มือที่กัน
นี่ครับ สุดยอดแล้วครับผม กำลังดี
ผมมันก็ไม่อยู่
ก้อยเตรียมระบบใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลาแดกเข้าไปเนี่ยโอ้
น้ำก็ใช่
ว่าจะล่ำแมงเป็ดใหญ่มาต้มจากนี้ฮอดเช้าไปว่างใส่พระเขา ไปกันเด้อพ่อใหญ่เอามาส่งอะไรไปเฮ็ดงาน ถูกปักใส่หลังมันเลย แต่ปานนั้นยังบ่พอกันอยู่
ไปหยิบเปิ้ลเนี่ยได้แล้วเปิ้ลน่ะ
โอ้เด้อ
ไปสีเหี้ยเด้งนี่เพิ่นสีบายเล็บบายหยัง มีแต่สามดอกเด้ไปเอา
เน้นๆครับเน้นๆ
อหย่างของผู้ใด
ไปสิสามดอกปันเนาะไปเอาดีล่ะ
นี่ยังไง
หมวกหน้าจั่ว
แต่กูให้เมีย
เอ้ามันมาอยู่นี่บ่ถึงอีก
ก็ย่าเอาไว้อันไว้กับกระ
นี่ครับ
มันกินเบิดเขาตู้เย็นนะเด้อ
มากินข้าว
หากุญแจรถก่อน
ปนกับปูแล้วก็ปน
นะ
ย่ำบักดินฟ้า คือบ่โทษเขา
นี่แหละ
เอาพุด แล้วมันสิหลุดได้จังไดเอาไปใส่เอา
โอ้กัดมันไปหาแต่เขาบอกไปขายไปเดี๋ยว
ครับ เหรียญฟ้าครับผม
หาอีหยังเลย
ใส่ครับผม ใส่ที่เขา
อาจจะไม่เหรอ
สอนสดเลยครับพี่น้องรอบนี้
นี่แล้ว
นี่ครับพี่น้อง
แม่กับปู
นี่เน้นครับเน้น
ใส่ครับใส่
ตำบักพริกกัน อย่าลืมบักดิ
นี่ครับผม เดี๋ยวพันโยกินโซ่ครับผม
มันอยู่เฮียนบ่
นี่ครับ
ครับ
หาตัวยังไงนะครับ
ตอนนี้ไงเลยครับ
คุยครับคุย
เอ้ยเป็นเสียแพ้ปะ เอา
ครับ
เอ้ย
ครับ
มันเสียม
เต็มปากเต็มคำครับพี่น้องรอบนี้ เป็นไงครับพันอยู่
โอ้เรียนยังไงครับ
เหียนครับพันอยู่ว่ากินมันโอเคครับผม
นี่ครับ ผมมาที่พานตอมครับนี่
ครับผมนี่ เอ้ยนี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ
ตอนมันเนียนๆครับโอ้ตอนส่วนใหญ่เลยครับโอ้ เดี๋ยวนะ โอ้พี่น้องผมขอกินเนื้อครับตอนนี้หน่อย
โอ้นี่
นี่ ครับนี่ท่านี่ครับผม แก้วห้องกับเบิดแล้วครับแซ่บไร
มันได้สิ
นี่
อันเนี้ยที่เขาอย่างเขาต้องว่าเนี่ยไปไว้
นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ
สุดยอดครับผม
เนี่ยถือตัวอย่าง
สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับพี่น้อง คุณแม่ก็มาย่างเนื้อแล้วครับผม
ถอยถอย
เออเนาะ
กิน โอ้
โอ้ย
เบียกเนาะ
โอเคครับ <coughs> เมื่อกี้มัน นี่ครับเดี๋ยวกินเนื้อครับเรียนตำกล่องครับเมื่อกี้
ขายไปเบิดทั้งหมาทั้งหมู
นี่ครับผม
พี่ชอบหมาม่วน
ฝีมือคุณแม่จักแสบบ่แสบเลยครับพี่น้อง
โอ้ยให้กินมือแม่เนี่ยแซ่บที่สุด
แมนบ่
ในปัตตภี
คุณแม่
เอา
เก็บ
เกียร์บนกระปุกครับผม
แค่นั้นละ
อะไรป้าใส่ว่าหัน
ฮะเออใส่น้ำปลาบ่
ใส่หัวน้ำปลาโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ
ฝีมือเมีย มาถาม
วันเดียว
มาถามน้องเพิ่น
โอ้ อิ่มครับอิ่ม
เอามาหันก็เลยอยากมวน
โอ้โหเกียร์
เกียร์เบิดกระปุก น้ำปลาอีกครับพี่น้อง
น้ำปลาบ่ครับ
โอเค
เกี๊ยวพ่อเลย
บอก
นี่ครับผม
โอ้ย
ย่างเนื้อของเราครับผม คนหอม
ครับ
สอง
นี่
ยูทูบเบอร์
ไหนครับ นอนเฝ้าเลยครับพี่น้องเนี่ยไปแล้วไปแล้ว
ยันกอง
นี่ครับตัวหนึงนี่น้ำลายหน่อยปอกๆแล้วครับพี่น้องเบิ่งดิล่ะ
มานำอันนี้ได้มา
ได้ยังไง
แบบมาดัน
นี่ครับ
เกี่ยวกันไหน
พอไปเรากินน้ำ
เออ สุดยอดเลยครับพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามตอนเดี๋ยวเนาะครับผม เดี๋ยว
อ๋อน้องเบิ่ง
พันดิวนี่พันดิวสิกินโซ่เข้าไปไงเลยครับแม่นว่าพันดิว
โอ้ย ลุงไห่พัดตำนึงครับนี่
โอ้ โอเคครับ
ก็หูแล้ว
ครับ โอเคครับพี่น้อง ครับส่ง
เฮียนเห็นแต่ซุ่มนี่มันเห็ดอีหยังวะทั้งกะละมัง
ส่งแจวถ้วยที่สองครับผมนี่ถ้วยแรกไปแล้วครับ
พ่อจะใส่หลายลูก
นี่
ว่าเขาหมูมาส่ง
ครับเดี๋ยวให้พันดิวเป็นคนส่งครับผม
มันอยาก
น้ำปลาครับ
กินเลยล่ะส่งแขก
อุ้ม
สองส่วนเลยครับพันดิว
ไม่ใครที่อุ้มเลย
โอเคครับ
ถ้าคุณอุ้มมันอยากมันเจ็บ
ครับใส่บักหน้าครับบักหน้าเหมือน
แห้งมันไปบ่ได้มันคันสีดินเสีย
บอกแม่ต้องหาแบบ
ถ้าไป
พี่ต้องยางมันแบบเอาทอพี่
ถ้าไปสู้มันมันเจ็บแห้ง
สุดยอดครับผม
ไปตะเวทเฮ็ด อันนี้ที่ล่ะ
รถ
ล็อกไตล็อกเทิงแล้วเอาหล่อใส่
ไม่ค่อยยางเลย
ถ้ามันปวดเหี่ยวมันถึง
เนื้อเขาก็ซอยนะครับ ที่สองแล้ว
ต้นมันไหน
สดเบิ่งครับพันดิว
ห่วย
ใส่กับขวานี่แหละกับขวาเบิดแล้วบ่
น้องไปเอาผ้าเช็ดตัวหน้าไปหอยไว้ครับกางเกงนี้มีแต่หมูอะไรที่ปะเนี่ย
เดี๋ยวครับใส่เบิดนั่นแหละครับพันดิว โอเคครับผม
กระบวยเสก
ผักเข้าก็เลยหน่อยๆนี่ละเบิดนี้เลยครับพันดิวพอดี
ผ้าเหลียครับเชิญเลยครับ
พี่น้องบอกหมอกินยังไงน่ะ
สองโต้เขาขอบนั่งหัว
แต่ว่าตายง่ายปีหน้าขาใส่บุญก่อสากเลยบอกเดียว
มึงจะไม่ยังไงนี่ ได้ก็ความว่า
โอเคครับผม
เจ็บใจ
ให้พันดิวซิมเบิ่งมันเจ้าสวยไหม
เรียนเป็นภาษาว่ะ
เดี๋ยวให้พันดิวซิมให้เบิ่งครับผม
เมาได้ของ
เอาเดี๋ยว
อิงดีอย่างดีอ่ะ เบื่อก่อน มาผู้ใหญ่
นี่ครับพี่น้อง ต้นเนื้อเน้น
เขามีหมอกเลย
ๆพูดมันอยู่กอกน้ำพูดเอา
มันเป็นยังก่อนอ่ะ
นี่ครับ เป็นไงครับพันดิว
เขามาอีก
เป็นไง
พอแล้วพอแล้ว
จ้า
เอาเก้าอี้มานั่งใส่
บ่
เงิน
มันเขามันก็สิมาเลี่ยมข้าง
นี่ครับเจ้ารู้ครับ
อยาก
โตคือกันสัญชาตญาณของหมา
เหนียวเลย
เรียนแล้ว
เก็บใส่นะ
โอเคครับพี่น้อง เบิ่งเนื้อย่างเฮาครับ
เขาให้กินเหรอ บักนี่ก็
นี่
จับไว้เดี๋ยวจับไว้
ไก่แล้วครับพี่น้อง
ไว้ที่ตายเลย
สุกยังครับพันอยู่นี่
กระปุ้ยแต่ไปยังบูเลย
น่าจะ
ทำไม่ทันถึง
โอ้นี่ครับโอเคแล้วครับทุกคนครับ
โอเคครับ
ฮะ
ไป
ถ้าอยากจะปล่อย
เดี๋ยวไปลองซอยเบิ่งครับผม
บ่มีได้สมคันบ่ว่าเฮ็ดด่วน
ปล่อยปลาซิว
ปล่อยปลาซิว
เพราะว่าดิมันบ่มีปลาซิวด้วยแม่มันเป็นปลาขาวหางแดงนะตัวนี้น้อยผมว่าสิซื้อแม่
นี่ ลองซอยเบิ่งครับพันอยู่ เอาสอนสอมเนาะ
สนุกเลย บางคนก็ได้เป็นคน
นี่แหละลอง
ลองซอยเบิ่งก่อนมันฉ่ำบ่ พี่เบียมพี่เดียมแร
นี่ครับ
เห็นแล้วบ่คอน
โอ้นี่แหละครับสุดยอด
โอ้ยหาขวงเลย
มา
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
มาสิสู้ขวัญให้มาเนี่ย
เอาไปใส่ล่ะ
เก็บดอกไม้ขันหามาเนี่ยเร็ว
มันเอาไปใส่มันเอาไปใส่
อยู่คนรถ
กุญแจอหย่างก็
เรียรถ
อันนี้เอาถั่วเจียวมาครับ เดี๋ยว
กันย้อนน้ำหมาไปมาแต่มันอยู่นี่ตัวนี้ตี
สุกแล้วลูกซอยเบิดเลยก็ได้
นี่ครับ นี่ เน้นๆครับเน้นๆ
สุกบ่อาหารสุกก็ซอยไปโลด
มันนี้มันเบิด
ที่บ่กินฟ้าน้ำแดงค่อยจังลงคลิปมันค่อยว่า
ยอด
เอาบ่เติมน้ำมันให้ปลา2,000หาพาไปหาอีสานออกหลอด
บ่มีเงิน
โอเคครับเดี๋ยวให้พันดิวซอยครับ เหมือนเบิ่งตอนกินน้ำกันครับผม
1,000สิมาตามหาคนปลา
เอาอำแหลกชิมก่อนครับผม นี่
ไปวะไปเข้าข้างก็ต้องมาหมอบ
นี่ครับ
ไป ไปเข้าข้างไปเนี่ยจะเคลียร์จะไปไป
กินอิ่มแล้วก็ทะเลาะกันนะครับบ้านทั้งข้างบ้านทั้งข้าง บ้านทั้งข้างตีกันนะพี่น้อง
ไล่มาเขาคอกแล้วครับ ว่า คือไปน้ำเขานี่
ไปบ่ได้
สุดยอดเลยครับพันดิว
มันเข้มบ่
ว้ายแซ่บดูสุดยอดเลยดีครับพี่น้อง
บ่โทษเลยปอมากินน้ำเนี้ย เดี๋ยวตัวเขาบ่
โอ้ คือลืมเลยเดี๋ยว
เอ้า
เอิ้นเขาเนี่ย
ที่ผ่านหนาบ้านเพิ่นเขาคือเบิ่นเพิ่น
ครับพี่น้องเน้นๆครับผม
โอ้โห หนาโคตรดำ
ยอดครับอ้าวนี่ครับพันดิวพันดิวพันดิว
นี่ครับ
ตั้งนานกินน้ำลายแล้ว
มันยัง ขั้นตอนนี้
ไปครับพันดิว
เพิ่นอาบน้ำไม่ก็จะ
จากครับทุกอย่างครับ
ยอดครับผม
มันเป็นแนวไหน
โอ้ นี่ครับฟันกระดูก
ฟันเขาก็ต่อตรงฟัน เอาเลยติ กระดูกหมูครับมาอีหมาหมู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 เป็นหมา หมูครับ
เอ็นยังนี่ครับเอ็นยังนี่
อันนี้กะสีมักทอดทอเขาไปกินกับผู้กำกับ ตำรวจบุรีรัมย์ครับเพราะว่ามื้ออื่นเช้าสิไปเจอกันอยู่
โอ้
แมนพอดีเรางานเราเร่ง
ไปกินกับตำรวจ
แมน
ผู้กำกับไปด้วย
กินกับผู้กินอันนี้ผู้กินกับอันนั้นผู้กำกับครับ
โอ้โอเคครับผม นี่ครับพันอยู่กำลังโอ้ซอยแบบบ่ปากบ่เบาเลยครับพันอยู่เฮานี่
เรื่องซอยถนัดนัก
โอเคครับ
ได้เนี่ยมีร้าน
โอ้โหหลาโอ้ย
โอ้
ก็เอาก็ได้เด้อ
กับหยัง
ครับแต่หมกก็พวกพุ่มขึ้นมา
ก็เฮ็ดเอากับแม่ค่ะอันแค่เฮ็ดเอากับ
อยู่บุรีรัมย์
ได้
อยู่ไหน
ห่อเอาหมูเอาหยังเอาเขาเอาหยังห่อใส่ถุงยางไปว่าง เอาแต่ไปห่อเขาเอา
ครับพี่น้อง
อันนั้นไปไต่มือตะลิงสั้น
กินครับกินพันดิวซอยแล้วครับผม
ที่สูบ้าน สร้างน้อยลูกเพิ่นมาแล้วเอาหัวเข้าไปในซุ้มใหม่กว้างกด
นี่ เนื้ออันนี้เนื้อที่เฮาย่างครับนี่
มอนั่นละ
เนื้อย่างครับเดี๋ยวมาชิมเบิ่ง
ต้อง
เหลืองแดงนี่
เอาเนื้อใส่ถุงหลายๆสั้นแล้วก็เนื้อตู้เย็น
ถือว่าย่างได้สุดยอดครับกำลังฉ่ำพอดีเลย แซ่บครับผม
แซ่บจังได้เกียร์เบิดปลูกเนาะ เบิด
เข้มบ่น้องสัน
ออกจากเข้มแน่ครับติดกระแซ่บครับผม
ปลานำ
มันบ่เข้มดอกว่าเคี่ยวมันเหลียหน่อยหน่อย
เกียร์เบิดอะติว่าซั่น
ในถุงไงถุงในตรวจสอบไปแล้วลูกอะไรในถุงไงผลรถที่แม่ถึงมาเว้น ได้รถที่สองห่อได้ผงชูรสห่อหนึ่ง
ครับ
ได้อัน
ก่อนอื่นอีกอะ
แป้งแพ็คหนึ่ง
ต้องขอขอบคุณนะครับทุกการติดตาม
เบิด 280
ทุกการ
ในถุงอันเขาห่อแก้ง
ทุกยอดวิวเนาะครับพันอยู่เนาะ ที่เฮ็ดให้มี มื้อนี้ครับผม
มื้อนี้ยัง
มี1000ซับเนาะ มื้อนี้ก็มาฉลอง1000ซับครับผม กับเนื้อหมูของเฮานี่ล่ะ ไงครับพันอยู่บัดนี้
อิหยังพากันหัวเราะอิหยัง
ผมขอบคุณอีหลีครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการติดตามอีหลีครับทุกยอดวิวเนาะทุกการกดไลค์ครับผม บ่ว่าสิเป็นทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะครับที่แวะเข้ามาชมขอบคุณที่ให้กำลังใจช่องเฮาเนาะครับ นี่ก็ สัญญาว่าสิเฮ็ดคลิปดีๆลงไปเรื่อยๆครับผมสิพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเนาะพันอยู่เนาะแม่นบ่ <laughs> แม่นครับผมสิไปเรื่อยๆครับสิให้มีส้มเรื่อยๆแล้วครับผม เดี๋ยวก็ติดตามบ้างครับว่าสิเฮ็ดอิหยัง นะครับ กินไปบอกไปแล้วครับ ขอบคุณอีหลีครับผม
นี่ครับเนี่ย
นี่เพื่อท่านผู้ชมเลยครับนี่ <laughs> ครับเสียบ ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ก็ระวังหิวนะครับเด้อโดยเฉพาะยามกลางคืน
โอ้อิ่มอิ่มอิ่ม
ยอดครับผม
เต่า
ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้เนาะครับ
ครับเดี๋ยวมาครับขอคำถ่ายก่อนก่อนปิดนี่
เอาแม่นบ่อ้าวพันเดียวว่าขอครับไม่ได้ครับ อันนี้เพื่อ ผู้ชมครับนี่
จ่ายค่าหมูน้ำนะครับพันเดียว
เพื่อ FC ครับผม
ไอ้พันเดียวกับพันตอมจ่ายค่าหมูให้น้ำเด้อ กินฟรีอีสปอร์ต
นี่ครับผม จู่ๆจะบอกแห้งเลยเขาจะหู
เอา คำสุดท้ายกูละตอน
บัว
เอาตับดิ
ครับคลิปนี้ก็
แม่ หมดมาได้ใส่
โอ้ยขนาดไปข้าวเดียวเนาะมันหัวกับเขามาดอก
ฝากไว้ซ้ำนี้แหล้วครับพี่น้องยังไงก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือไม่ครับผม ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
บายบาย
คำสุดท้ายครับ
เนี่ย
นั่นสิสุดท้ายดูเสียหน่อยวันนี้
เขาก็เริ่มสิบ่ปลื้มมาแล้ว
คำสุดท้ายก่อน
เนาะ
นี่
ทานกูก็เบิดแล้วยังกูสิก็เก่า
การเอาใส่อีกปวดปวดต้องเอาใส่อีกแต่ถ้าแม่ไปตั้งไว้แต่ข้างใน
สุดยอดครับ ไปครับ